นะ
ครับผม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีภาระสำคัญจะต้องไปทำภารกิจสำคัญนะครับ นะตอนนี้ก็อพวรกับเดี๋ยวไปหาดูนะครับเขาจัดไว้แบบไหนนะครับรถถึงจะไม่ติดนะครับดูไปด้วย นะช่วยกันช่วยกันดูความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมอไซค์ใจเย็น อ่าเข้าแถวกันเรียบร้อยวันนี้แจกให้หมดนะครับไม่มีการเหลือ นะเราแจกให้หมดไม่มีการเหลือไว้ เพราะฉะนั้น
อ่าขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับทุกฝ่าย
นะบรรดาพี่น้องที่ยืนเข้าแถวก็เข้าแถวไว้ก่อนนะครับ
อ่า นี่แหละครับ นี่แหละครับก็ช่วยกันนะครับทุกฝ่าย นะครับที่บรรดาพี่น้อง นะชื่นชอบนะครับ
เอาเดินไปครับค่อยๆเดินไป
ความศรัทธาตรงนี้ครับนะความศรัทธา
นะค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบ
ที่ให้กับบรรดาพี่น้องสาธุชน นะครับคนรักพระเจ้าตาก ลูกหลานพระเจ้าตาก นะครับ นะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับมีข้าวนะครับมีของดีๆให้นะแจกกันตรงนี้ก็ถือว่า
มอไซค์ไปไปช้าๆไปช้าๆเลยค่อยๆค่อยๆไป
นะครับ นะบรรดาพี่น้อง นะที่
เออไม่ต้องรีบมอไซค์ไม่ต้องรีบครับ
ร่วมกัน รับแจกนะครับรับแจกตรงนี้ก็ถามว่าไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงนะครับนะสิ่งดีๆนะครับจากบอสใหญ่กะฉ่อนดอทคอม พิวิทย์วัดอรุณพี่โตวัดอรุณทีมงานกระชอนทุกคน นะครับครอบครัวใหญ่และบรรดาผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน นะครับที่ นำทางด้านข้าวหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ มาให้ กับบรรดาพี่น้องศิษยานุศิษย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเราจะมีนะครับ รูป นะครับรูปนะครับของพระองค์ท่านนะครับนำไปกราบไหว้สักการะนะครับขอพร นะครับสิ่งดีๆครับนะเขาบอกความจนจะหมดไป นะสิ่งดีๆจะบังเกิด นะถ้าท่านมีศรัทธานะครับบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินว่างๆ นะครับมีโอกาสผ่านมาตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อมากราบไหว้นะครับเพื่อเป็นการขอ นะครับเขาบอกขอถ้าไม่ขอเราก็ไม่ได้ถ้าเราขอนะครับเป็นการขอพร นะครับเพื่อที่ให้พระองค์ท่านประทานให้เรา นะครับถ้ามีโอกาสแล้วมานะครับนะรับของกันนะครับขอบพระคุณพี่น้องเลยนะครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับทุกๆท่านเลยช่วยๆกันนะครับทุกข่าว นะครับช่างภาพนักข่าวทุกคน นะครับนะ
อ่าค่อยๆค่อยๆกันไหลมานะครับค่อยๆเดินมา
เราก็ <coughs> นี่แหละครับ นะ
นะเดินมาเรื่อยๆนี่ชุดแรกยังไม่หมดนะครับชุดแรกยังไม่หมด ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้แจกเต็มที่
อ่า
มาแล้วเหรอ มาดูไหนได้ไหน
นะครับต่อไปเลยครับค่อยๆเดินต่อไปเลยครับ
อยู่ข้างหลังใช่ไหมอยู่ข้างหลัง
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม